Ucil Funky Remix.
星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
อ่าโอเค ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลง แล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะครับ ผมจะเพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า จากนั้นก็จะมีโทนสีให้ด้วยนะครับ คือทั้งหมดนี้นะนี่ ก็ผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใส่ตอนส่งออกนะ โอเค ก็ลบไปเลย โอเค อันนี้ก็เก็บไว้ครับ เอฟเฟกต์นี้อย่าอย่าไปลบมันนะ นี่นะ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็จะมีลิงก์เพลงแค่ สามสิบ เฟรมนะครับ ใช้แค่ สามสิบ ก็พอนะครับ แล้วก็ใช้รูปแค่ สอง รูปนะครับ โอเคนะครับ มาร์คเพลงมันก็มีแค่อันเดียวนะเห็นไหม มีแค่อันนี้อันเดียวเลยนะ แล้วก็อันหลังสุดมีอยู่แค่นี้นะ สองอันนี้นะ อ่า จากนั้นก็มาเริ่มทำกันเลยครับ ให้เรามาหน้าสุดเลยครับ ศูนย์ ศูนย์ วิ กดบวกครับ เพิ่มรูปของเรามาเลย อ่า โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเพลงครับนี่ แล้วปล่อยครับ แล้วก็ยืดมาตรงมาร์คแดงนี้เลย อ่านี่นี่ สี่หนึ่งแปด นะ สี่หนึ่งแปด กดที่รูปครับ กดยืดมา ปึ๊บ อ่า แล้วก็เพิ่มใหม่ที่ สี่หนึ่งเจ็ด กดบวกครับ เพิ่มรูปใหม่มาเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาตรงนี้เลย แปดหนึ่งสี่ กดที่รูป กดยืดมา ปึ๊บ อ่า โอเค ก็มีแค่สองรูปแบบนี้นะ จากนั้นก็เลื่อนมาข้างล่างนี้ ให้มันเท่ากันครับ ปึ๊บ อ่า โอเค อ่า จากนั้นก็คลิปนี้มันจะวนลูปนะครับ มันคือแบบเริ่มต้นปุ๊บ มันก็จบไปนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างนี้ อย่างนี้นะ มันเป็นเทรนด์ใน TikTok ครับที่เขาทำกันนะ โอเคนะครับ อ่า จากนั้นก็มารูปนี้เลยครับ สี่หนึ่งเจ็ด เนี่ย รูปที่สองเนี่ย กดที่รูปเลย มาแล้วนี้ครับ มาที่ซูมครับ ให้เรามาร์ค หนึ่งพันแปดสิบ หน้าหลังเลยครับ สี่หนึ่งเจ็ด มาร์ค หนึ่งพันแปดสิบ ไว้เลย ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็มาหลังสุดครับ หลังสุดก็มาร์คหนึ่งทีครับ เริ่มมาร์คหลังสุดเลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาที่ เจ็ดหนึ่งสาม นะ อ่า นี่ เจ็ดหนึ่งสาม ให้เราซูมเข้ามาครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ อ่า โอเค หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเคนะ แล้วก็มาที่กึ่งกลางหน้าครับ มาที่กราฟครับ ใช้อันนี้ครับนี่ แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ใช้เหมือนกันเลยนี่ โอเค ก็เป็นซูมมาอย่างนี้ ฟืบก็เด้งกลับอย่างนี้ โอเค จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่อันแรกครับ แล้วก็มาที่ สี่หนึ่งเจ็ด ครับ ให้เรามาร์กไปเลย ปึ๊บ อ่า มาร์กนี้ไม่ต้องปรับนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ ห้ายี่สิบ นะ ห้ายี่สิบ เลื่อนขึ้นไปด้านบนครับ ให้ตัว y เป็น หกร้อยเก้าสิบ นะ เลื่อนขึ้นไปเลย อ่า นี่ครับ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า จากนั้นก็มาตรงนี้ต่อครับ อ่า นี่ครับ มาที่ หกยี่สิบเจ็ด นะครับ เลื่อนมาข้างล่างเลยครับ ให้ตัว y เป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะ เลื่อนตรงมาเลย อ่า นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะ เห็นไหม โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดครับ หลังสุดก็เลื่อนกลับจุดตรงกลางเหมือนเดิมครับ เลื่อนกลับไปเลยครับ ปึ๊บนี่เห็นไหมไอ้เก้าหกสิบเนี่ยนะโอเคเก้าหกสิบเริ่ม mark หลังสุดเลย ปึ๊บอ่าโอเคเราก็มาที่กึ่งกลางหน้าสุดครับนี่ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนอันนี้ครับมาสุดเลยนะนี่เลื่อนสุดเลยแล้วก็อันบนครับเลื่อนถอยหลังมาอย่างนี้ อ่าโอเคประมาณนี้พอครับกราฟก็ประมาณนี้นะแล้วก็กึ่งกลางที่เหลือด้านหลังอีกสองอันเห็นไหม กึ่งกลางสองอันนี้ครับก็ใช้เป็นอันนี้เลยนี่แล้วก็หลังสุดก็ใช้เป็นอันนี้ครับ โอเคก็เป็นอันนี้อันเดียวนะแล้วก็ที่เหลือเปลี่ยนเป็นอันเดิมนี้หมดเลยนี่นะโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เราย้อนกลับครับแล้วก็ย้อนกลับอีกทีนึงครับมาที่เอฟเฟกต์เลยครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์เลยมาที่การบิดเบี้ยวครับแล้วก็ใส่ท้ายนั่นนี่กดเลยเพิ่มเลยแล้วก็เปิดกระจกเงาครับโอเคเราก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปลงครับแล้วก็ใส่สันครับนี่กดเลยเพิ่มเลย มาที่มุมครับปรับเป็นเก้าสิบเลย อ่าโอเคเก้าสิบนะครับแล้วก็ความถี่ครับปรับ สามจุดสามห้า นะ อ่านี่ครับ สามจุดสามห้า แล้วก็มาที่ขนาดครับขนาดปรับเป็นศูนย์เลย แล้วก็ mark ตรงนี้ไว้ครับห้ายี่ห้านะ อ่านี่ครับห้ายี่ห้า mark ศูนย์ไปเลย ปึ๊บแล้วก็มาหน้าสุดครับ สี่หนึ่งเจ็ดให้เราปรับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เลย อ่านี่ครับหนึ่งแปดสี่นะแล้วก็มาที่กึ่งกลางมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนมาประมาณนี้ อ่าแล้วก็อันบนครับเลื่อนมาด้วยครับอย่างนี้ อันบนก็กดลงหน่อยนึงนะกดลงแล้วก็ถอยหลังมาหน่อย โอเคนี่ก็ได้กราฟแบบนี้นะโอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ย้อนกลับครับแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับให้เรากดที่สั่นอันเดิมครับกดยอมจุดครับกดทำซ้ำมาเลย โอเคมีสั่นสองอันนะครับกดอันที่สองเลย อ่าแล้วก็มาที่ขนาดนะครับอ่าแล้วก็มาที่สี่หนึ่งเจ็ดให้เราปรับใหม่ครับจากหนึ่งแปดสี่เนี่ยเป็นสามสี่เก้านะ อ่านี่ครับสามร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วก็มาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับให้เราเปลี่ยนอันนี้ครับเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ครับ อ่านี่เกือบสุดนะครับโอเคเป็นแค่นี้พอนะจากนั้นก็ย้อนกลับครับ แล้วก็ให้เรามาที่ห้าศูนย์แปดนะห้าศูนย์แปดเลื่อน mark หลังสุดตรงนี้มาครับมาที่ห้าศูนย์แปดครับเลื่อนมาเลย อ่านี่พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมห้าศูนย์แปดนี่นะโอเคนะครับแล้วก็มาที่ความถี่ครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น เจ็ดจุดแปดห้า เลย อ่านี่ครับ เจ็ดจุดแปดห้า นะครับแล้วก็มุมครับมุมให้เราเปลี่ยนมุมเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคศูนย์นะครับนี่นะโอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาคัดลอกที่ผมทิ้งให้ครับก็คือเอฟเฟกต์อันนี้เห็นไหมเนี่ยก็กดมาเลยครับมาที่เอฟเฟกต์ครับกดที่เขย่าอัตโนมัติครับกดจอมจุดครับคัดลอกมาเลย อ่าแล้วก็ลบอันนี้ไปเลยครับไม่จำเป็นนะลบไปเลย อ่าโอเคจากนั้นก็วางที่นี้นะครับเนี่ยรูปที่สองนี่นะก็วางได้เลยครับ อ่าโอเคพอวางแล้วก็กดเปิดรูปปลาด้วยครับอ่าแล้วกดที่เขย่าอัตโนมัติครับกดจอมจุดครับกดทำซ้ำมาเลย โอเคก็มีสองอันนะครับจากนั้นก็ทำซ้ำมาอีกครับทำให้มีสามอันนะ อ่านี่ให้มันมีสามอันอย่างนี้นะส่วนอันตรงกลางเห็นไหมอันตรงกลางกดมาเลยครับ อ่าอันตรงกลางมาลบ mark ไปเลย ลบ mark หลังสุดไปครับแปดหนึ่งสามมาลบไปเลยครับขนาดนี้นะ ปึ๊บอ่ะแล้วก็ mark ตรงนี้ครับ เจ็ดหนึ่งสี่ก็ลบไปเลยโอเคแล้วก็มาด้านหน้าแทนครับสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยให้เราปรับขนาดเป็นห้าสิบเลย อ่าโอเคห้าสิบนะครับ แล้วก็ mark สี่หนึ่งเจ็ดไว้เลยปึ๊บอ่าแล้วก็มาวินี้ครับ อ่านี่ครับให้เรามาที่ห้าหนึ่งสองนะห้าหนึ่งสองปรับเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคเราก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับเริ่มมาแค่นี้พอ อ่าโอเคกราฟก็ประมาณนี้นะโอเคนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่สีและแสงครับ แล้วก็ใส่แกมมาครับนี่ กดเลยเพิ่มเลย แล้วก็ mark ศูนย์ตรงนี้ไว้ครับห้ายี่ห้านะครับ อ่านี่ครับห้ายี่ห้า mark ศูนย์มาเลยปึ๊บแล้วก็มาที่ สี่หนึ่งเจ็ดปรับเป็นหนึ่งห้าสิบเลย อ่านี่ครับหนึ่งจุดห้าสิบนะครับ มาที่กึ่งกลางมาที่กราฟครับ ใช้ขึ้นอันนี้เลยครับนี่ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ blur ครับ แล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหวครับนี่ กดเลยเพิ่มเลย อ่าโอเคพอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรามาวินี้ครับ อ่านี่ครับให้เรามาที่ห้ายี่สิบเก้าครับ mark หนึ่งไว้เลยปึ๊บแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดนะ อ่านี่ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ mark หนึ่งไว้เลยปึ๊บอ่าแล้วก็มาที่หกศูนย์ศูนย์นะครับหกศูนย์ศูนย์ปรับเป็น ศูนย์จุดห้าสิบ เลย อ่านี่แล้วก็ตรงนี้ครับเจ็ดศูนย์หกปรับ ศูนย์จุดห้าสิบ เลย อ่าโอเคก็แค่นี้นะครับ นี่ก็มีจุด mark อย่างนี้นะ โอเคนะครับอาจากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่แกว่งครับ กดเลยเพิ่มเลย มาที่ความถี่ครับปรับหนึ่งศูนย์สามเลย อ่านี่ครับหนึ่งศูนย์สามนะ แล้วก็มุมหนึ่งครับ ปรับเป็นลบสองจุดห้าเลย อ่านี่ครับลบสองจุดห้านะครับ แล้วก็มุมสองครับ ปรับเป็น สองจุดห้า ครับ อันนี้ไม่ลบนะ อ่าโอเคแค่นี้พอครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่สันอันเดิมครับ แล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็น เก้าสิบ เลย อ่าโอเคเก้าสิบนะครับ แล้วก็ความถี่ครับปรับ ศูนย์จุดห้าสิบ เลย อ่าโอเค แล้วก็ขนาดครับ ปรับเป็น ห้าสิบสี่ เลย อ่านี่ครับห้าสิบสี่ครับ จากนั้นก็กดจุดจุดครับ กดทำซ้ำมาครับ โอเค มีสั่นสองอันนะครับ ก็คืออันล่างสุดนะ ก็กดอันล่างสุดเลย มาที่มุมครับ เปลี่ยนไปลบเก้าสิบเลย อ่าโอเคนะครับลบเก้าสิบนะ แล้วก็มาที่ความถี่ครับเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสามห้า เลย อ่านี่ครับสามสิบห้านะครับ โอเค แล้วก็มาที่ขนาดครับ ให้เราปรับ หกสิบห้า เลย อ่าโอเคแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ขั้นตอนครับ แล้วก็ใส่สนามดาวอย่างง่ายนะ กดเลย เพิ่มเลย มาที่อันแรกครับ แล้วก็มาที่ตัว y นะครับ ก็ให้เรา mark สี่หนึ่งเจ็ดไปเลยปึ๊บ แล้วก็มาหลังสุดครับนี่ตรงนี้ แปดหนึ่งสี่ ให้เราปรับลบหนึ่งร้อยศูนย์หกเลย อ่านี่ครับลบหนึ่งศูนย์หกนะครับ โอเคนะ แล้วก็มาที่อันที่สองครับ ปรับขนาดเนี่ย ให้เราปรับ สองจุดสามห้า นะ อ่านี่ครับ สองจุดสามห้า แล้วก็มาที่ขนครับ ให้เราปรับขนเป็น สิบเจ็ด เลย อ่านี่ครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ นะ แล้วก็มาที่ปริมาณครับ ปริมาณให้เราปรับ สิบหก พอครับ อ่านี่ครับ สิบหกจุดศูนย์ นะ แล้วก็ความสว่างครับ ให้เราปรับ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า เลย อ่านี่ครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็มาที่ อัลฟาครับ อัลฟาก็ mark หนึ่งร้อย ตรงนี้ไว้เลย สี่หนึ่งเจ็ด mark ไว้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็มาวินี้ครับ หกศูนย์ศูนย์ นะ อ่านี่ครับ หกศูนย์ศูนย์ ให้เราปรับอัลฟาเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคศูนย์นะครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนบนมาสุดแล้วอย่างนี้ โอเค แค่นี้พอครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ เอ้ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้เรากดที่สนามดาวอย่างง่ายก่อนครับ กดมาเลย แล้วก็มาที่ อัลฟาครับ อัลฟาให้เรามาที่ สี่หนึ่งเจ็ด นะ สี่หนึ่งเจ็ด ให้เราปรับเป็นศูนย์แล้วครับ ปรับเป็นศูนย์นะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ โอเค พอปรับเป็นศูนย์แล้วก็มา mark นี้ครับ หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย หกศูนย์ศูนย์ ปรับอัลฟาเป็นหนึ่งร้อยแทนนะ โอเค ก็เป็นอย่างนี้ครับ แค่สลับฝั่งกันนะ โอเค จากนั้นก็กดจุดจุดครับ กดทำซ้ำมาเลย อ่า ก็มีอยู่สองอันนะครับ สนามดาวอย่างง่ายนี่นะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ แค่ทำซ้ำมานะ นี่ ก็จะมีจุดกลมๆมาเห็นไหม นี่นะ ก็ผมขอปิดรูปตาสนามดาวอย่างง่ายไปครับ เพราะว่ามันแหลกนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งออกจากแอปไปนะ นี่ปิดรูปตาไปก่อนเลย เดี๋ยวค่อยเปิดตอนส่งออกนะครับ โอเคนะ ใครที่แหลกก็ปิดตามผมได้นะครับ โอเค ปิดไปครับสองอันนี้นะ อ่า พอปิดแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่การกระจายแบบสุ่มนะนี่ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็มาวินี้ครับ อ่า นี่ครับ ให้เรามาที่เจ็ดยี่สิบสองครับ มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่า โอเค พอปรับเป็นศูนย์แล้วก็ mark เจ็ดยี่สิบสองไว้เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็วิวัฒนาการครับ mark ไว้เหมือนกันครับ ปึ๊บ แล้วก็มาวินี้นะ อ่า นี่ครับ มาที่แปดหนึ่งห้านะครับ แปดหนึ่งห้า ปรับขนาดเป็นห้าร้อยเลย อ่า โอเค ห้าร้อยครับ แล้วก็วิวัฒนาการครับ ปรับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เลย อ่า เนี่ย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับมาที่ขนาด มาที่กึ่งกลาง มาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้ครับ ย้อนกลับครับ มาที่วิวัฒนาการครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เราก็เลื่อนมาอย่างนี้ โอเค ก็จะสะบัดไปครับอย่างนี้ ปึ๊บ อ่านไปเนี่ย ฟืบ อ่า โอเค จากนั้นก็ เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่บีบครับนี่ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็มาที่อันแรกครับ แล้วก็มา mark นี้ครับนี่ สี่หนึ่งเจ็ด mark ศูนย์ไปเลย ปึ๊บ อ่า แล้วก็มาวินี้ครับ อ่า นี่ครับ มาที่ สี่ยี่สิบเจ็ด ให้เราปรับลบ ศูนย์จุดยี่สิบเอ็ด เลย อ่า นี่ครับ ลบ ศูนย์จุดยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาวินี้ต่อครับ อ่า นี่ครับ มาที่ ห้าศูนย์เจ็ด ครับ ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก เลย อ่านี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็มาวินี้ต่อครับ มาที่ ห้าหนึ่งเจ็ด ครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ปรับเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด เลย อ่านี่ครับ ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แล้วก็มาที่ ห้ายี่สิบห้า ครับ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่าโอเค จากนั้นก็มาที่กึ่งกลางอันไหนก็ได้ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดจุดสามจุดครับ กดคัดลอกมาเลย แล้วกดจุดสามจุดอีกทีนึงครับ แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย อ่าโอเค ก็จะวางให้ทั้งหมดนะครับ นี่เห็นไหมโอเค ก็เป็นอย่างนี้ ปื๊บแล้วก็ดิ่งนี่เห็นไหมโอเค แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จบปื๊บอ่าโอเค จากนั้นก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ให้เรามาที่รูปแรกครับนี่ ก็กดที่รูปเลย มาที่เอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่ท้ายเดิมครับ แล้วก็เปิดกระจกเงาครับ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่ตอนอันเดิมครับ มาที่มุมครับ ปรับเป็นลบเก้าสิบเลย อ่านี่ครับลบเก้าสิบนะครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับ สามจุดศูนย์ศูนย์ เลย อ่านี่ครับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วก็ mark ศูนย์ศูนย์วิไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ สองศูนย์สอง ครับ อ่านี่ สองศูนย์สอง ให้เราปรับความถี่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสิบ เลย อ่าโอเคนี่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดสิบ นะ แล้วก็มาที่ขนาดครับ ขนาดปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark สองศูนย์สอง ไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ ศูนย์ศูนย์วิครับ ศูนย์ศูนย์วิให้เราปรับขนาดเป็น หนึ่งศูนย์เก้า เลย อ่านี่ครับ หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ มาที่กึ่งกลางครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนมาแค่นี้พอครับ เกือบสุดนะ โอเค แล้วก็ด้านบนครับ เลื่อนมาด้วยครับ อย่างนี้ อ่าโอเค กราฟก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ย้อนกลับครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราใส่การกระจายแบบสุ่มเหมือนเดิมครับ ใส่มาเลย โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็น ยี่สิบแปด พอครับ อ่านี่ครับ ยี่สิบแปด นะ โอเค แล้วก็มาที่วิวัฒนาการครับ ปรับ เจ็ดจุดยี่สิบ เลย อ่านี่ครับ เจ็ดจุดยี่สิบ นะครับ แล้วก็ mark ศูนย์ศูนย์วิไว้ครับ ปึ๊บ แล้วก็มาหลังสุดครับ ก็คือตรงนี้ สี่หนึ่งแปด ครับ ให้เราปรับวิวัฒนาการนะครับ จาก เจ็ดจุดยี่สิบ เนี่ย ให้เราปรับ ห้าจุดเก้าหนึ่ง นะครับ อ่านี่ครับ ห้าจุดเก้าหนึ่ง นะ อ่า โอเค แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ สองศูนย์สี่ นะครับ อ่านี่ สองศูนย์สี่ ให้เราปรับวิวัฒนาการเป็น หนึ่งจุดหกสอง เลย อ่านี่ครับ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ นี่นะ แล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ ใช้ขึ้นอันนี้ครับนี่ แล้วก็เลื่อนบนมาครับอย่างนี้ โอเค กราฟแบบนี้นะ นี่ โอเค จากนั้นก็มาที่กราฟหลังสุดครับ ก็กึ่งกลางหลังสุดครับ ก็ใช้ลงอันนี้ครับนี่ โอเค แค่นี้พอครับ อ่า จากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราใส่ blur เคลื่อนไหวอันเดิมครับ อ่า โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับ โอเค จากนั้นก็สายฟรีครับ สายฟรีข้ามไปวิที่ผมทิ้งให้นะครับ ก็ไปตอนนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นเอฟเฟกต์ของสายเติมมานะ สายเติมก็เพิ่มเอฟเฟกต์ต่อครับ มาที่การบิดเบี้ยวครับ ใส่ warp ขึ้นครับนี่ กดเลย เพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วมาที่ fade ครับ mark ศูนย์มาเลยครับ ตรงศูนย์ศูนย์วิเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็มาด้านหลังครับตรงนี้ สี่หนึ่งแปด ปรับ หนึ่งห้าสี่ เลย อ่านี่ครับ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับ โอเคนะ แล้วก็มาที่ระยะห่างครับ ปรับ สิบหกจุดสาม เลย อ่านี่ครับ สิบหกจุดสาม นะ โอเค แล้วก็มาที่ขนาดครับ ให้เราปรับขนาดเป็น ศูนย์จุดสอง เลยครับ อ่านี่ครับ ศูนย์จุดสอง พอนะ อ่าโอเค ก็มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ความทึบการมองเห็นครับ ใส่จางเข้าจางออกครับนี่ กดเลย เพิ่มเลย อ่าโอเค พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ออกนะครับ ออกปรับเป็นศูนย์เลย ส่วนในเป็น ห้าสิบ นะครับ ไม่ต้องปรับมานะ โอเคนะครับ แล้วก็ไปต่อไปครับ ให้เราใส่การกระจายแบบสุ่มเหมือนเดิมครับ อ่า แล้วก็มาวินี้ครับ อ่า นี่ครับ มาที่ สี่ศูนย์ห้า นะครับ ปรับขนาดเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark สี่ศูนย์ห้า ไว้เลย แล้วก็วิวัฒนาการครับ mark ไว้เหมือนกันครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ สี่หนึ่งแปด ปรับขนาดเป็น ห้าร้อย เหมือนเดิมครับ อ่า โอเค ห้าร้อย นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการครับ ปรับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนเดิมครับ อ่า โอเค แล้วก็มาที่ขนาดนะครับ มาที่กึ่งกลาง มาที่กราฟครับ กราฟก็แบบเดิมครับ ใช้ลงอันนี้ครับ ย้อนกลับมาที่วิวัฒนาการครับ มาที่กราฟครับ เหมือนเดิมเลยครับ อันนี้เราก็เรียนมาอย่างนี้ โอเค ก็สะบัดไปครับ ปื๊บ อ่านไปนี่ ฟืบ อ่า โอเค จากนั้นก็เอฟเฟกต์มีอยู่แค่นี้นะครับ นี่ นี่นะ มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรามาที่ สี่หนึ่งเจ็ด กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาเลย แล้วก็กดจุดจุดครับ กดยืดไปยังพื้นที่องค์ประกอบเลย อ่า ก็จะพอดีจอครับ แล้วก็มาตัดตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ หกหนึ่งสี่ กดที่สี่เหลี่ยมครับ กดตัดได้เลย อ่า โอเค แล้วก็มาที่เอฟเฟกต์ครับ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ใส่ท้ายอันเดิมมาครับ อ่า แล้วก็เปิดกระจกเงาครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่อื่นๆครับ ใส่คัดลอกพื้นหลังครับ กดเลย เพิ่มเลย แล้วก็เลื่อนคัดลอกพื้นหลังครับ ไว้ข้างบนครับนี่ โอเค แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่สีและแสงครับ ให้เราใส่เรือนสีสันนะ นี่ครับ เรือนสีสันนะครับนี่ ก็กดเลย เพิ่มเลย ให้เรา mark หนึ่งทีครับ แล้วก็เลื่อน mark หลังสุดครับ ศูนย์นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็มาขีดแดงครับ สี่หนึ่งเจ็ด ให้เราปรับเป็นรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ สามร้อยห้าสิบเก้า นะ อ่านี่ครับ สามร้อยห้าสิบเก้า นะ เห็นไหม นี่ นี่นะ สามห้าเก้า นะครับ มาที่กึ่งกลาง มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนมาแค่นี้พอ อ่า โอเค จากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ เอ้ย ไม่ดิ จากนั้นก็กลับมาที่ท้ายครับ กลับมาที่ท้ายนะ แล้วก็ mark หนึ่งพัน เนี่ย หน้าหลังนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด ปึ๊บ แล้วก็ด้านหลังครับ หกหนึ่งสี่ นะ อ่านี่ หกหนึ่งสี่ ก็มาครับ ปึ๊บ แล้วก็มาแถวกลางๆครับ กะเอานะ อ่านี่ประมาณ ห้าหนึ่งห้า ก็ได้ครับ ห้าหนึ่งห้า ให้เราปรับเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เลย อ่านี่ครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้ครับ ยี่สิบห้า ก็ได้ครับ แล้วแต่เลยนะ นี่นะ แล้วก็ไม่ได้กึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ กดตัวนี้ครับ เลื่อนมาแค่นี้พอ โอเค แค่นี้พอครับ แล้วก็กึ่งกลางด้านหลังครับ ใช้ลงอันนี้ครับนี่ โอเค แค่นี้พอครับ ก็มีเงามานะ ปูง อ่าเดี๋ยวย้อนกลับก่อน มาย้อนกลับอีกทีนึงครับ มาด้านนี้ครับ แล้วก็ mark หนึ่งร้อยตรงนี้ไว้ครับ สี่หนึ่งเจ็ด ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับ หกหนึ่งสี่ นะ หกหนึ่งสี่ ปรับเป็นศูนย์เลย อ่าโอเคมาที่กึ่งกลางครับมาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนลงมาอย่างเงี้ยอย่างนี้กดมาอย่างนี้นะแล้วกดขึ้นมาครับอย่างนี้ อ่าโอเคให้มันได้กราฟแบบนี้นะครับโอเคนะกราฟแบบนี้นะโอเคก็มีเงามาครับ ปูอย่างนี้อ่านไปนี่ นี่เห็นไหมโอเคอ่าจากนั้นก็ให้เรามาที่ด้านหลังครับตรงนี้อ่านี่ครับมาที่แปดศูนย์ห้ากดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาครับกดจอมจุดครับกดยืดไปยังพื้นที่องค์ประกอบเลย อ่าก็จะพอดีจอครับแล้วก็มาตัดที่ แปดยี่สิบหกนะครับอ่านี่แปดยี่สิบหกกดตัดเลยครับโอเคพอตัดแล้วก็มาหน้านี้ครับมากดที่อันนี้ครับนี่อันที่สามเนี่ยกดไปเลย ปึ๊บอ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นก็เลื่อนไอ้ตรงสีขาวเนี่ยมาไว้ตรงกลางนี้ หรือเลื่อนไปข้างล่างสุดอย่างเงี้ยให้มันเป็นสีดำอย่างเงี้ยเห็นไหมโอเคแล้วแต่ครับผมเป็นแค่ตรงนี้พอ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยโอเคนะครับนี่จากนั้นก็ย้อนกลับครับ มาที่หน้านี้ครับ ให้เรา mark หนึ่งร้อยตรงนี้ไว้ครับแปดหนึ่งสามนะ ปึ๊บแล้วก็มาที่แปดศูนย์ห้าปรับเป็นศูนย์เลย โอเคเราก็มาหลังสุดครับก็ปรับเป็นศูนย์ครับ โอเคเราก็เริ่ม mark หลังสุดครับปึ๊บอ่ะแล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับใช้ลงอันนี้ครับนี่ โอเคเราก็มากึ่งกลางที่ด้านหลังครับก็กดตรงนี้ครับแล้วก็เริ่มมาอย่างนี้ อ่าโอเคโอเคนะครับกราฟก็แบบนี้นะก็เป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บอ่าไหมก็จบไปได้ไหมปึ๊บอ่าโอเคจากนั้นก็สายฟรีครับสายฟรีหมดแล้วนะครับสายฟรีก็ไปคัดลอกโทนสี แล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับจากนั้นก็เสร็จเลยนะครับโอเคนะส่วนสายเติมครับสายเติมมีต่อครับให้เรามาที่ สามยี่สิบสองกดบวกครับเพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามาเลย กดจอมจุดครับกดเติมเต็มเพื่อที่องค์ประกอบเลย อ่าก็เต็มจอครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับให้เราซูม สี่พันห้าร้อยแปดสิบ เลย อ่านี่ครับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบ นะครับโอเคเราก็มาตัดตรงนี้ครับเอ้ยไม่ตัดครับไม่ตัดให้เรายืดมานะครับยืดมาที่ห้ายี่สิบหกครับกดยืดมา โอเคจากนั้นก็ มาที่หน้านี้ครับ มาที่หมุนครับให้เราปรับเป็นลบห้าสิบแปดเลยเนี่ย อ่าโอเคลบห้าสิบแปดนะครับโอเคเราก็มาที่เอฟเฟกครับกดเพิ่มเอฟเฟกครับ ใส่ค่าเล่าพื้นหลังอันเดิมเลยโอเคเราก็เฟกต่อไปครับใส่ท้ายอันเดิมครับแล้วก็เปิดกระจกเงาครับ โอเคเราก็เฟกต่อไปครับ ใส่ warp ขึ้นอันเดิมครับ แล้วก็มาที่ fade ครับแล้วก็ mark ศูนย์ตรงนี้ไว้ครับสามยี่สิบสี่ครับ mark ศูนย์ไว้เลย ปึ๊บแล้วก็มาวินี้ครับสี่หนึ่งเจ็ดครับให้เราปรับหนึ่งศูนย์สามเลย อ่าโอเคหนึ่งศูนย์สามนะครับแล้วก็มาหลังสุดครับ ห้ายี่สิบหกครับปรับสองศูนย์ศูนย์เลย อ่าโอเคแล้วก็มาที่กึ่งกลางด้านหน้าครับมาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้ครับด้านหลังก็ใช้ขึ้นอันนี้ครับนี่ โอเคจากนั้นก็ย้อนกลับมาที่มุมครับปรับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดศูนย์ เลย อ่านี่ครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับแล้วก็ระยะห่างครับปรับเป็นสิบพอครับ อ่าโอเคแล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับเป็นศูนย์ครับ แล้วก็ mark ศูนย์ตรงนี้เหมือนเดิมครับ สามยี่สิบสี่ปึ๊บแล้วก็มาด้านหลังครับ ห้ายี่สิบหก mark ศูนย์ครับปึ๊บแล้วก็มาที่ สี่หนึ่งเจ็ดปรับ หกจุดเก้า เลย อ่านี่ครับ หกจุดเก้า นะครับ แล้วก็มาที่กึ่งกลางนะครับ มาที่กราฟครับ ใช้ลงอันนี้ครับนี่ โอเคแค่นี้พอครับ กดจุดจุดครับ เข้ารอบมาครับ แล้วก็วางอันหลังครับ วางไปเลย แล้วก็สลับ โอเค ก็จะเป็นมีคลื่นน้ำปึ๊บอ่าจากนั้นก็ ย้อนกลับครับ มาที่มุมวาร์ปครับ ปรับเป็น สี่สิบห้า เลย อ่านี่ครับ สี่สิบห้า ครับ กดจุดจุดครับ กดทำซ้ำมาเลย โอเค มีวาร์ปขึ้นสองอันครับ กดอันที่สองเลย มาที่มุมครับ เปลี่ยนเป็น ห้าสิบแปดจุดห้า เลย อ่านี่ครับ ห้าสิบแปดจุดห้า นะครับ โอเค แล้วก็มุมวาร์ปครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยครับ อ่าโอเค ก็ได้อย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวเริ่มมาข้างล่างเงาครับ ข้างล่างเงานี้ แล้วปล่อยครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ฟืบ อ่าไปนี่ ปึ๊บ อ่าโอเค จากนั้นก็ ไปคัดลอกโทนสีแล้วก็เอามาวางได้เลยนะครับ อ่าโอเค โทนสีก็ประมาณนี้ครับนี่ หรือใครแสงเยอะไปใช่ไหม หรือแสงน้อยไปนะครับ กดที่อันบนครับ อันบนสุดเลย มาแล้วนี่ครับ แล้วก็ลองปรับดูครับนี่ให้มันเยอะเห็นไหม นี่ลองปรับดูเลยครับ ของผมรูปมันเป็นสีขาวไง ผมเลยปรับแค่สามสิบนะเห็นไหม เนี่ย ก็ลองปรับดูเลยนะครับ อ่าสามสิบพอละ อ่าจากนั้นก็ทุกคนอย่าลืมเปิดไอ้สนามดาวอย่างง่ายนะครับ โอเคนะ อ่าโอเค จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกได้เลยนะครับ จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย หรือขอกันมาใน TikTok ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้ใต้คลิปนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บาย